Private Equity นะครับถือว่าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกประเภทหนึ่งนะครับที่ทั้งกองทุนและนักลงทุนเนี่ยจะสามารถเข้าไปซื้อหุ้นของกิจการที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการเปิดโอกาสที่กว้างกว่าเมื่อเทียบกับการลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เพียงอย่างเดียวนะครับซึ่งโดยธรรมชาติของการลงทุนใน Private Equity เนี่ยถือว่าค่อนข้างแตกต่างกับการลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยจะเป็นการลงทุนแบบเชิงรุกจริงๆนะฮะคำว่าเชิงรุกก็คือว่าเราเข้าไปถือหุ้นนะฮะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของกิจการนะครับแล้วก็เข้าไปปรับเปลี่ยนรูปแบบของการประกอบธุรกิจนะฮะเข้าไปเสริมประสิทธิภาพการประกอบธุรกิจแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยจุดประสงค์ก็คือว่าเพื่อให้สามารถที่จะขายหุ้นนั้นออกไปในมูลค่าที่สูงขึ้นได้จากหลักฐานเชิงประจักษ์ในช่วงที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่า private equity เนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่าการลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เพียงอย่างเดียวนะครับซึ่งที่มาของผลตอบแทนของ private equity หรือหุ้นนอกตลาดเองเนี่ยค่อนข้างมีความแตกต่างนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ยหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เวลาเราลงทุนนะครับเราจะเข้าไปเป็นเจ้าของกิจการก็จริงนะครับแต่เราจะไม่ได้มีอิทธิพลในการปรับเปลี่ยนทิศทางธุรกิจนะครับซึ่งแตกต่างกับ private equity ที่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยผู้จัดการกองทุนจะเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับมีลักษณะเป็น active ownership ก็คือเป็นเจ้าของแบบเชิงรุกนะคือเข้าไปมีอิทธิพลในการปรับเปลี่ยนทิศทางธุรกิจสร้างมูลค่าเพิ่มดังนั้นเนี่ยการคัดเลือกผู้จัดการกองทุนที่มีความเชี่ยวชาญในการลงทุน private equity เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับซึ่งการลงทุนใน private equity หรือหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือว่ามันเป็นการเปิดโอกาสการลงทุนที่กว้างกว่าเมื่อเทียบกับการลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เพียงอย่างเดียวนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปดูสถิติอย่างหนึ่งก็คือว่าบริษัทขนาดใหญ่ที่มีรายได้เกิน100 ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นไปเนี่ย จริงๆแล้วมีไม่ถึง 15% ของบริษัททั้งหมดที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยซ้ำนะครับนั่นแปลว่ามีประมาณสัก 85% ที่อยู่นอกตลาดนะครับซึ่งการลงทุนใน private equity เนี่ยถือว่าเป็นการเปิดประตูอีกบานหนึ่งขึ้นมานะเพื่อเข้าถึงใน 85% ตรงนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะพูดได้ว่า private equity เนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะทำได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับการลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เพียงอย่างเดียวนอกจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าสถิติหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตลาดของสินทรัพย์นอกตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็น private equity หรือสินทรัพย์ประเภทอื่นที่อยู่นอกตลาดทั้งหมดเนี่ยยังถือว่ามีมูลค่ารวมที่เล็กกว่าหลายเท่าตัวเมื่อเทียบกับกลุ่มของสินทรัพย์ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นช่องว่างของการเติบโตพอสมควรเลยทีเดียวซึ่งเราเห็นการเติบโตของขนาดสินทรัพย์นอกตลาดมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับจากความสนใจของนักลงทุนสถาบันนะฮะที่เริ่มให้น้ำหนักในกลุ่มสินทรัพย์ทางเลือกมากขึ้นการลงทุนใน private equity นะครับสามารถแบ่งออกมาได้หลากหลายประเภทเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าวิธีการแบ่งอันนึงที่ตรงไปตรงมาและเข้าใจง่ายที่สุดก็คือการแบ่งด้วยช่วงของชีวิตการเติบโตของธุรกิจในแต่ละช่วงนะครับก็คือวัดออกมาเป็นวงจรชีวิตของบริษัทต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถแบ่งออกมาได้เป็น3ประเภทหลักๆเลย นะประเภทแรกก็คือกลุ่มของบริษัทสตาร์ทอัพนะฮะซึ่งเป็นช่วงของการตั้งต้นธุรกิจนะซึ่งอาจจะยังไม่มีรายได้ชัดเจน หรืออาจจะยังไม่มีกระแสเงินสดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่มีศักยภาพในการเติบโตค่อนข้างสูงนะฮะแต่ว่าก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่สูงด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากที่ธุรกิจเริ่มดำเนินงานมาสักระยะนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่า High Growth ซึ่งเป็นช่วงที่ธุรกิจเนี่ยเริ่มมีการขายผลิตภัณฑ์สู่ท้องตลาดมากขึ้นนะครับเริ่มเห็นยอดขายที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด ดังนั้นเนี่ยเราจะเริ่มเห็นรายได้ที่เติบโตเร็ว แต่ว่ายังไม่เห็นกระแสเงินสดในงบการเงินของธุรกิจประเภทนั้นๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการเติบโตที่สูงอยู่นะครับแต่ในเวลาเดียวกันก็ยังมีความเสี่ยงที่สูงเช่นเดียวกัน หลังจากที่ธุรกิจเริ่มดำเนินงานมาจนถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่ในช่วงที่เรียกว่า mature นะซึ่งเป็นช่วงของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็มีความอิ่มตัวแล้วนะสามารถสร้างรายได้กำไรและกระแสเงินสดได้สม่ำเสมอแล้ว ดังนั้นก็จะเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงน้อยกว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มของ Startup และ High Growth นะครับซึ่งในแต่ละรูปแบบการลงทุนนะครับก็สามารถแยกย่อยออกมาได้ตามแต่ละมิติอีกทีหนึ่ง เช่น อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ อุตสาหกรรมทางการแพทย์นะครับหรือว่าบางกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยอาจจะเน้นเฉพาะบางภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสหรัฐเอง ยุโรปเองหรือเอเชียเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีการกระจายตัวที่เหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระจายตัวทั้งเชิงของภูมิภาคนะในเชิงของอุตสาหกรรม หรือในเชิงของวงจรชีวิตของแต่ละบริษัทเนี่ยก็น่าจะสามารถบริหารความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถสร้างผลตอบแทนในระยะยาวได้ ดังนั้นนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยเราจะเห็น 3 คุณสมบัติที่สำคัญของ private equity เลย คือข้อแรกก็คือเรื่องของศักยภาพในการสร้างผลตอบแทนของ private equity เนี่ยจากหลักฐานที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามันค่อนข้างสูงกว่าเมื่อเทียบกับการลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เพียงอย่างเดียวนะครับส่วนข้อที่ 2 คือค่าความสัมพันธ์นะเมื่อเทียบกับหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนักนะครับก็เป็นคุณสมบัติในการกระจายความเสี่ยงที่ดีด้วยนะแล้วก็ข้อที่ 3 คือเรื่องของการเข้าถึงโอกาสที่กว้างกว่าเมื่อเทียบกับการลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เพียงอย่างเดียว จึงเป็นที่มาของการนำเสนอกองทุนเปิด เคแทม Global Private Equity ห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อยนะครับหรือชื่อย่อกองทุนคือ KT-GPEQ-UI จะมีการเสนอขายครั้งแรกนะวันที่ 1-16 ตุลาคมนี้นะครับ
โดยกองทุนมีความเสี่ยงระดับ 8 บวก เป็นกองทุนที่เปิดเสนอขายเฉพาะนักลงทุนประเภทผู้ลงทุนสถาบันหรือผู้ลงทุนรายใหญ่พิเศษ และยังเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีความซับซ้อนมากกว่ากองทุนที่เสนอขายปกติ
ซึ่งกองทุนนี้นะครับเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของ EQT Nexus Fund CCAP ENXF CCAP Class I ในสกุลเงินยูโรนะครับซึ่งเป็นกองทุนรวมหลักโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของ NAV นะครับโดยกองทุนหลักอย่าง EQT Nexus เนี่ยมุ่งสร้างผลตอบแทนที่ปรับด้วยความเสี่ยงจากการเติบโตของเงินลงทุนในระยะปานกลางถึงยาว โดยจะเข้าลงทุนในกองทุนที่ถูกจัดตั้งมาแล้ว หรือกำลังจะจัดตั้งในอนาคตนะครับซึ่งเน้นลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาด โดยมุ่งเน้นในกองทุนที่เป็น flagship ซึ่งเป็นกองทุนที่ EQT เป็นผู้บริหารผู้ให้คำแนะนำและผู้ดำเนินการนะครับซึ่งจะมีการกระจายตัวทั้งประเภทของกลยุทธ์และอายุโครงการของกองทุน นอกจากนี้นะฮะกองทุนยังสามารถเข้าร่วมลงทุนหรือทำ co-investment นะครับควบคู่กับกองทุนอื่นๆ ที่บริหารโดย EQT ในบริษัทต่างๆ ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ EQT ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้จัดการกองทุนหลักของกองทุนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทด้าน private equity ที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานนะครับจัดตั้งบริษัทตั้งแต่ปี 1994 นะครับแล้วก็มี headquarter อยู่ที่สต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนนะครับแล้วก็จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของสวีเดนด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นบริษัทด้าน private equity ที่มีขนาดสินทรัพย์ภายใต้การบริหารเนี่ยอยู่ที่ 142,000 ล้านยูโรนะครับก็ถือว่าติด 3 อันดับแรกของโลกเลยในแง่ของด้าน private equity นะครับแล้วก็ใหญ่ที่สุดในยุโรปด้วยนะครับด้วยกลยุทธ์ที่อธิบายมาทั้งหมดก่อนหน้านะครับเราจะเห็นว่าคุณลักษณะสำคัญของ private equity เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆและทำให้การลงทุนในกองทุน KT-GPEQ-UI เนี่ยถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงพอสมควรเลยนะฮะดังนั้นก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีจุดประสงค์ในการที่จะต้องการเพิ่มศักยภาพของการสร้างผลตอบแทนในระยะยาวด้วยนะครับซึ่งโดยหลักแล้วนะครับวิธีการสร้าง portfolio ของกองทุนรวมหลักเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 คุณลักษณะที่สำคัญนะครับอย่างข้อแรกเลยก็คือเรื่องของการกระจายตัวในเชิงกลยุทธ์ส่วนในข้อที่2นะครับก็จะมีการกระจายตัวในการวางน้ำหนักทั้งกลุ่มของตลาดพัฒนาแล้วรวมไปถึงฝั่งของตลาดกำลังพัฒนาตามจังหวะและโอกาสต่างๆนะครับส่วนในข้อที่3นะครับก็จะเป็นการมุ่งเน้นกระจายน้ำหนักในอุตสาหกรรมหลักๆนะครับรวมถึงอุตสาหกรรมที่มีทิศทางการเติบโตเป็นการเฉพาะด้วยส่วนข้อที่4นะครับก็จะเป็นการกระจายตัวในแง่ของปีที่กองทุนเริ่มลงทุนนะครับส่วนจุดเด่นของกองทุน KT-GPEQ-UI นะครับข้อแรกเลยคือเข้าถึงง่ายนะครับเนื่องจากว่าเป็นการเปิดประตูสู่การลงทุนในหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์ผ่านกองทุนที่บริหารโดย EQT ส่วนข้อที่2นะครับเป็นการเปิดโอกาสการลงทุนที่กว้างกว่านะครับเพราะอย่างที่อธิบายไปตอนต้นคลิปนะครับว่าการลงทุนใน private equity หรือหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ยสามารถเข้าถึงการเติบโตของเศรษฐกิจได้ค่อนข้างกว้างมากกว่าเมื่อเทียบกับการลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เพียงอย่างเดียวนะครับส่วนข้อที่3นะครับเป็นการเปิดโอกาสสร้างมูลค่าระยะยาวนะครับเนื่องจากว่า EQT เนี่ยมีจุดเด่นในแง่ของการเข้าไปซื้อกิจการและเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แบบเชิงรุกเพื่อเข้าไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่บริษัทเหล่านั้นนะครับโดยซื้อกิจการที่ดีเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและเปลี่ยนให้กลายเป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยมนะเพื่อสร้างผลตอบแทนในระยะยาว ส่วนข้อที่4นะครับเป็นการเปิดโอกาสในการเข้าถึงความเชี่ยวชาญของ EQT นะครับซึ่งเป็นบริษัท Private Equity ที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก ส่วนข้อสุดท้ายนะครับคือเรื่องของผลประโยชน์จากสภาพคล่องของโครงสร้าง Semi Liquid นะครับต้องบอกว่ากองทุนเนี่ยเปิดให้นักลงทุนสามารถไถ่ถอนหน่วยลงทุนได้เป็นรายไตรมาสนะครับภายใต้ข้อจำกัดว่าจะต้องถือครองหน่วยลงทุนเป็นระยะเวลาตั้งแต่ 18 เดือนขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าโครงสร้างแบบ Semi Liquid เนี่ยช่วยลดข้อจำกัดการลงทุนแบบดั้งเดิมที่ต้องถือจนครบอายุของกองทุน ด้วยกลยุทธ์ทั้งหมดที่อธิบายมาในคลิปนี้นะครับจะเห็นว่า private equity เนี่ยถือว่ามีคุณสมบัติที่ค่อนข้างแตกต่างกับหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนใน KT-GPEQ-UI ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับแล้วก็มีจุดประสงค์ในการเพิ่มศักยภาพของผลตอบแทนให้กับ portfolio ในระยะยาวนะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามมาได้ที่บลจ.กรุงไทยและธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับ
คำเตือน การลงทุนในหน่วยลงทุนกองทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือมีความซับซ้อน มีความแตกต่างจากการลงทุนในกองทุนรวมทั่วไป แม้ว่าจะเคยมีประสบการณ์ในการลงทุนในหน่วยลงทุนอื่นมาก่อน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจถึงลักษณะสินค้าความเสี่ยง และเงื่อนไขผลตอบแทนกองทุน และควรขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากผู้แนะนำการลงทุนก่อนตัดสินใจลงทุน กองทุนนี้มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงโดยดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุน หรือจะได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้